ไมค์อวยพรวันเกิดกอล์ฟแต่แคปชั่นทำ FC ตื่นเต้นตาม สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมรายละเอียดในคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม เป็นน้องชายที่น่ารักสม่ำเสมอสำหรับพระเอกโกอินเตอร์อย่างไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล ที่แม้ว่าตัวเองจะทำงานอยู่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่เคยลืมวันสำคัญของคนในครอบครัวทุกคนเลยก็ว่าได้ เช่นเดียวกับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ก็ตรงกับวันเกิดอายุครบ 36 ปีของพี่ชายสุดที่รักอย่างกอล์ฟพิชญะ นิธิไพศาลกุล เจ้าตัวก็ลงภาพอวยพรวันเกิดตามปกติเช่นเคยแบบทุกๆปีนั่นเองนะครับผม โดยไมค์ได้ลงภาพในอดีตคู่กับกอล์ฟพร้อมแคปชั่นอวยพรวันเกิดพี่ชายว่า Happy Birthday บลาไม่ได้ถ่ายรูปใหม่ๆกันเลยเนาะ เอารูปเก่าๆมาลงกันนะ ของขวัญวันเกิดปีนี้ ขอให้ก๊อฟไหมดีไหมเนาะหรือยังไงดีนะ นอกจากจะส่งคำอวยพรให้พี่ชายแล้ว ยังแอบให้แฟนคลับตื่นเต้นตามไปด้วย เพราะอาจจะมีคอนเสิร์ตของดูโอพี่น้องที่ทุกคนรอคอยก็เป็นได้ ทางช่องของเราก็ขอแสดงความยินดีและ Happy Birthday ย้อนหลังให้กับหนุ่มก๊อฟด้วยนะครับผม และหวังว่าเราคงจะได้เห็นคอนเสิร์ตของคู่ดูโอคู่นี้นะครับผม